ร้อยหกสิบร้อยหกสิบ ค่ะสองร้อยสามสิบ
SunitJo Travel Channel นะครับ ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ปลาทูนะฮะ แต่มาสะดุดตาตรง ที่เข่ง
ร้อยห้าสิบไปถุงเล็กแล้วค่ะ
ปลาอันนี้นะ
หกเจ็ดเก้าสิบค่ะนี่ยี่สิบสองร้อยเจ็ดสิบ
เห็นเขาบอกว่าปลาซาบะนะครับ เออ ดูครับ
ใช่ไหม
นี่นี่เข่งปลาทูนะ ดูใกล้ๆครับ โอ้โห คนละขนาดกันเลยฮะ
แล้วก็สามตัว
มีห้าตัวนะ ปลานี้ปลาซาบะมีห้าตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าปลาทูนี่มีสองตัว ปลาทูนี้นางงอคอหักนี่น่าจะมาจากแม่กลองนะปลาทูแม่กลอง เข่งเท่าไหร่ครับตัวนี้
แค่นั้นเก้าสิบบาทค่ะ
เก้าสิบบาทโอ้โหถามว่าแพงไหม แพงไหมครับ ไม่แพง เพราะตัวใหญ่นะ
ใช่มันเป็นตัวใหญ่ค่ะ
อ่า
โลกับสองร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ปลาทูโลเกือบสองร้อยนะ
ปลาไอ้นี่นะคะ
อ๋อปลานี้
มันไม่ใช่ปลาบ้านเรานะ
ปลาทูนึ่ง อ๋อปลาปลาต่างประเทศเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับแม่ค้าเขาบอกว่า อันนี้เป็นปลานำเข้านะฮะ มาจากประเทศไหนเอ่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะคะไปเอาที่นู่น
ไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อ เพราะว่าปลาปลาไทยไม่น่าจะตัวใหญ่ขนาดนี้นะ น่าจะเป็นปลาฝั่งพม่าเนาะ
ไม่ใช่ค่ะไม่น่าไม่น่า
ไม่ใช่อีกอินโด อินโดทางนู้นแล้วนะครับ ไม่ทราบแหล่งที่มาครับ แต่ว่าตัวใหญ่กว่าปลาบ้านเราแน่นอน นี่ปลาทูบ้านเราประมาณนี้นะ เนี่ย
ไม่ใช่ปลาบ้านเราบ้านเราก็ไม่ใช่
อ๋อเหรอปลาทูที่อื่นหมดเลย
วันนี้บ้านเราไม่มีเลยค่ะ
ปลาทูฝั่งอ่าวไทยไม่มีเลย
เนี่ยตรงนี้ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่ามันแพงเกินขายไม่ไหวพี่
อ๋อ อ๋อเหรอ
ถ้าตัวใหญ่ๆยังพอว่าเออมันแพงก็มันยังเนื้อเยอะไอ้นู่นทำ
อืม ครับ
โลแปดสิบ
แปดสิบใช่ไหม นี่ปลาทูนึ่งนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เก้าสิบ อันนี้
หกสิบจ้ะ
สามหกสิบอ๋อหกสิบเก้าสิบ นี่หกสิบ อันนี้เก้าสิบ
หกสิบจ้ะน้อง
หกสิบ ก็ดูขนาดนะครับ ก็ดูความเหมาะสมว่าจะเอาขนาดไหนนะฮะ ปลาทูนี่ไปตำน้ำพริกอร่อยนะครับ
แล้วก็สามตัวหกสิบ
อืม นี่ครับก็มาเลือกซื้อกันนะ ที่นี่ตลาดบางสะพานนะครับ ลืมบอกครับ โอ้แบบทอดสำเร็จรูปก็มีนะแบบนี้ ถ้าทอดแล้วราคาเดียวกันไหมฮะ
ราคาเดียวกันค่ะ
อ๋อเขาทอดให้ฟรี อ๋อ ร้านนี้เขาทอดให้ฟรี นี่ครับ เหลืองน่าทานนะฮะ นี่ครับเราก็
พริกไหมคะ
ซื้อกลับบ้านกันแบบนี้นะฮะ พริกมีแล้วไง มีน้ำพริกขายด้วย <laughs> น้ำพริกปลาทูนะ นี่ครับสบะนี้เขาขายเป็นตัวหรือเป็นเข่งครับ ตัวเท่าไหร่ครับ ตัวอะไรพี่
ข้างหน้า ห้าสิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้าหกสิบอ่าห้าสิบห้าหกสิบ
เนี่ยตัวใหญ่เนี่ยหกสิบเนี่ยค่ะ
โอ้นี่หกสิบครับ
ปลาทูเท่าไหร่
ปลาทูหกสิบบาทครับใช่ป่ะ
หกสิบกับเก้าสิบจ้ะ
หกสิบเก้าสิบครับ หกสิบเก้าสิบตัวใหญ่
แล้วก็สิบ
เก้าสิบเป็นไซส์ใหญ่ครับ
ที่ตัวเท่าไหร่ยะ
ทอดให้ด้วย
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
นี่เอาไปตำน้ำพริก
เอาไหนคะนี่นะคะ
ปลาทูอร่อยครับ ปลาทูนำเข้า
หกสิบค่ะ มีแล้วค่ะเดี๋ยวต้องรอหน่อยนะคะ
ปลาทูอินโดนีเซีย <laughs> เออ
ซาบะ
ซาบะนี่มันไม่เหมือนซาบะญี่ปุ่นนะคนละอย่างใช่ไหม
อันนี้ค่ะตัวนี้เหลือแต่ตัวเดียวที่ไม่มี
อ๋อซาบะนอร์เวย์นี่ครับผมว่าแล้วทำไมไม่เหมือนซาบะญี่ปุ่นที่เขาย่างขายกันนะ
ตัวนี้ตัวนี้ญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อนี่ญี่ปุ่นนะ
นอร์เวย์นี่ค่ะ
อ๋อนอร์เวย์นี่เอ๊ะดูสิครับแปลกทำไมเขาดูตรงไหนไม่รู้ ดูลาย
ก็ลายลายไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อลายไม่เหมือนกันนี่ขอรู้ใหม่นะครับแม่ค้าเขาบอกนะฮะ อ่าถ้าญี่ปุ่นจะเป็นลายแบบนี้นะดำๆแบบนี้นะถ้านอร์เวย์ครึ่งตัวจะเป็นลายขาวข้างล่างไปทางนี้สีขาวนะ ดูครับสีสันมัน ดูอย่างนี้นะฮะอ๋อนอร์เวย์กับ ซาบะญี่ปุ่น
ขายไงอะปลาหกสิบค่ะ สามตัวก็หกสิบนะจ๊ะ
หกสิบ เข่งละหกสิบอันนี้เก้าสิบครับ
ถ้าอย่างนี้เจ็ดสิบนี้เก้าสิบ
เจ็ดสิบเก้าสิบ <laughs> ช่วยขายด้วยนะครับ ก็มาซื้อกันได้นะฮะเดินเข้ามาในตลาด บางสะพานนะครับตลาดสดที่นี่เขาขายทุกวันอะไรนะตลาดนี้วันพฤหัสเนาะ ตลาดพฤหัสนะครับ เดินเข้ามานิดนึงก็เจอร้านขายปลาทูนะ เข่งปลาทูแล้วก็ปลาซาบะด้วยนะครับทอดให้ฟรีนะครับทอดให้ฟรีเลย อันนี้มีน้ำพริกกะปิขายด้วยนะอ๋อน้ำพริกมะม่วงพริกมะม่วง วันนี้SunitJoก็ มาสำรวจตลาดสดแล้วกันนะครับหรือว่าจะไปอัปโหลดลองอินเทอร์เน็ตใหม่นะเห็นก็ว่า ที โอ ที แรงครับ อัปโหลดแรงเดี๋ยวถ่าย อาหารให้ชมกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะที่เข้ามาติดตามSunitJoนะครับ ดูแต่ละร้านแล้วกันนะครับนี่ครับ เยอะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel นะครับตลาดสดบางสะพานครับ นัดวันพฤหัสครับสวัสดีครับ